สวัสดีพี่น้องครับผมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนะคลินเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับผมผู้ใดที่เขามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกันนะครับผมตอนนี้ครับผมบ่าวเบิร์ด ยืนอยู่ที่ด้านบนเวทีครับพี่น้องคืนนี้ครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรทำการแสดงอยู่ที่งานฤดูหนาวอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเอาพี่น้องครับผมคืนนี้ อย่าลืมเดินทางไม่กำลังแรงใจกันด้วยนะครับผมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรมาหอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องผู้ใดเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวบัดนี้บาเบิร์ดจะพาพี่น้องย่างเลาะเบิงบริเวณหน้างานเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมบรรยากาศหน้างานวันนี้บรรยากาศดีมากแม่แม่ บรรยากาศดีแห้งนะครับผมคณะนี้นะครับผมบริเวณด้านหน้าเวทีแม่แม่จากกทมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผมเข้าสู่บริเวณลานเพลินด้านหน้าเวทีหมอลำเสียงหกนกพงศกรนะครับผมเออ อันนี้กะ
งานฤดูหนาว
อ่ะบอกกับพี่น้องแน่อันนี้บอกบอกกับพี่น้องแน่ บอกกับพี่น้องแน่
สวัสดีครับผม
ครับ เอาซ้ำนี่เตะ นี่เดี๋ยวบอกเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับผม จะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้างานนะครับผม ตอนนี้ด้านหน้าเวทีนะครับผมแม่แม่จากกทมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม พี่น้องมาจากกรุงเทพกระหลายเด้อครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวจะพาดูบริเวณนะครับผมบริเวณงานมื้อนี้ บรรยากาศดีมากทุกคน พื้นที่กว้างมากครับผมมื้อนี้พื้นที่กว้างแห้งพี่น้อง มาเด้อครับผมวันนี้ทำการแสดงสองทุ่มโดยประมาณนะครับผมมื้อนี้เวลามีจำกัดจักหน่อยพี่น้องครับ เวลามีจำกัดนะครับผมถึงประมาณตีสองโดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อ ตีสองโดยประมาณครับมื้อนี้ อืมอันนี้บริเวณด้านหลังเวที หลังเวที นี่ โอ้ได้ยังกินเนาะทางนี่ ทางนี่กินเขาพี่น้อง
แกงมัสมั่นไก่ครัวทำแจกค่ะวันนี้
อะไรนะ
มัสมั่นไก่
มัสมั่นไก่ครัวทำแจกว้าก็ได้กินไก่แต่ว่า ครัวได้งานเตะโอ้ ครัวในงานสวัสดีน้องเบิร์ดสวัสดีครับ เอียงก่อน อย่าบอกแห้งเออ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมเอาไปจากไหนเนี่ยทางนี่ ทวงไป
ไม่เห็นหน้าจอโทรศัพท์
ทำไม
ตาไม่ค่อยดีความรักทำให้คนตา
โอ้ความรักแต่เมื่อตาบอด
แอดมินบ่มีความรัก หนูจืด
ไปก่อนสนะ เดี๋ยวพาไปน้องยางเบิ่งก่อนสวัสดีค่ะบาเบิร์ดสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผม บ้านไปข้างนอกถ้าออกไปเด้อ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของ บริเวณด้านหลังเวทีนะครับผมไปซ้อมบนขั้วกับพี่น้องมันนี้ขั้วเขาเดี๋ยวยังกินนอ ทักทายพี่น้องทางบ้านสุขุสุขคนเด้อครับผม ทักทายแม่แม่ทางบ้านนะครับผมสวัสดีเด้อครับผมอ้าวขั้วเขาเดี๋ยวยังกินนอนี่ เอามาหยังนี่ ส้มตำพี่น้อง
แบบว่าแบบ
แค่ตามแห้งแล้วพริกสิเข้าตาพี่น้อง อืม อืมป้าพี่น้อง หอมบ่ หอมบ่ นี่สวัสดีครับผมคั่ว นะครับ สวัสดีครับผม คั่วเขาได้หยังกินเนาะแม่มื้อนี้
แกงไก่เจ้าน้ำไม่สมลูกหลา
แกงไก่เส้นเอามาสวมหม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องปุ่นน่ะ หม้อบักใหญ่เลยครับผม
แต่แซ่บบ่หอมบ่
ฮ้อนๆเลยพี่น้อง แล้วใหม่ๆสดๆอืม ไปแต่กินให้พี่น้อง ต้องหมอใหญ่เลยพี่น้องเพราะว่าลูกเต่าเขาหลาย เพราะว่าลูกเขาหลายพี่น้องมื้อนี้ ลูกเขาหลายเด้อเอาท่านเห็นเป็นอย่างนี่ซิมข้าโคกกูกินข้าโคกเลยติ โอ้สวัสดีจ้าน้องเบิร์ดสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่นีด้วยนะครับผมสวัสดีครับบอเบิร์ดวันนี้งานโชว์ฟรีบลูกเป็นงานบัตรนะครับผม งานบัตรครับผม เก็บบัตรนะครับผมบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตอนนี้พี่น้องมาแต่กทมกับหลายเด้อครับผม พี่น้องมาจากกรุงเทพก็ตอนนี้ก็เดินทางมาหอจอดถึงบริเวณหน้าเวทีแล้วนะครับผมด้านบนเวทีตอนนี้พี่ๆทีมฉากทีมไฟทีมจอนะครับผมกำลังเช็คระบบบริเวณด้านบนเวทีอยู่นะครับผมคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบสองทุ่มนะครับผมสองทุ่มตรงเรามาเจอกันนะครับผมสองทุ่มตรงฮอดเจอกันนะพี่น้องเด้องานฤดูหนาวนะครับ <coughs> งานฤดูหนาวอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเรามาเจอกันเด้อพี่น้องเด้อคำขึ้นนี่มวลซืนโฮเซลกันน้ำกันพี่น้องครับผมสองทุ่มถึงตีสองโดยประมาณนะครับผมวันนี้เวลาเขามีจำกัดจักหน่อยพี่น้องครับผมวันนี้เวลาเรามีจำกัดนิดนึงนะครับผม แชร์ให้แล้วจ้าขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับผมเบิ้งพี่น้องอันนี้พี่น้องมาจากกรุงเทพนะครับผม แม่ๆมาจากกรุงเทพนะครับผมเดินทางมาหอต่อถึงแล้วอันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผมด้านบนเวทีตอนนี้พี่ปีทีมไฟทีมจอทีมฉากกำลังเช็คระบบด้านบนเวทีอยู่นะครับผมกำลังเช็คระบบด้านบนเวทีนะครับนี่อันนี้พี่คิงนะครับผมสวัสดีครับผมทักทายพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับงานฤดูหนาวปากช่อง
ครับผม ครับผม
ของขายหลายหลายครับ
ขายหลายแห่งพี่น้อง
งานง่าวไปนี่จะของดีๆครับครับของกระแสบ
แมนครับ
วันนี้เริ่มหนึ่งทุ่มนะครับเลิกตีสองแต่ว่า
ครับผมครับผม
สิบห้าพี่น้องเตยตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มไปทำการแสดง
แมนครับผม แมนครับผมวันนี้
พี่น้องอยู่ไกลมาเด้อครับมายังทันนะครับ
ครับ
สะดวกสบายด้วยนะ ลงปากช่องแล้วก็มีรถเข้ามา
ใช่
ครับผม อันนี้บ้านฮักนกพงศกรครับ
บานทางนพศกรกับมหอดแล้วพี่น้องนี่
เออ มาหอดแล้วนะครับผมวันนี้มาดูมาให้กำลังใจแล้วก็มือเอื้อนไปกับว่าไก่อีกครับ
ครับผม
ไปงานนิ้วแก้งขอชัยภูมิ
ใช่แกงขอเชฟพุ่มพี่น้องครับผม
มาส่งท้ายปีก่อนน้ำกันเด้อผู้ใดบ้างผู้ใดมามือนั้นครับคุณหาอีแม่บ้านบ้านฮักนกพงศกรแม่
ครับ <laughs> เดี๋ยวไปจอบเบิ้งอีแม่ก่อนบ่เนี่ย
ไปจอดที่เมียนะครับ แม่ครับ
นี่สวัสดีครับคำคิงครับผมนี่พี่น้องเข้ามาเร็วแม่แม่เข้ามาเร็วครับสวัสดีครับสวัสดีครั
ดีเด้อ ครับผม
บผมนี่สวัสดีครับสวัสดีแม่ปอกครับผม <laughs> แม่แม่มาแล้วนะครับผมเดินทางมาหอดแล้วพี่น้องนี่ เอ ชมรมคนรักพงศกรมาหอดก่อนโมอิหลีพี่น้องนี่ มาก่อนแล้วพี่น้องนี่หน้าห้านเลยพี่น้อง ติดหน้าห้านเลยพี่น้องครับผม <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับผม <laughs> แม่ก่อนขอบคุณมากมากครับผมนี่พี่น้อง บรรยากาศด้านหน้าเวที อันนี้แม่แม่จากชมรมคนรักนกพงศกรนะครับผมมาหอจอดถึงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ติดหน้าห้านเลยพี่น้องติดครับผมติดหน้าห้านเลยครับผมนี่ บรรยากาศด้านหน้าเวทีตอนนี้บรรยากาศดีมากทุกคน งานฤดูหนาวเด้อพี่น้องวันนี้งานฤดูหนาวเลิกตีไหนครับผมเลิกตีสองครับผมวันนี้ มื้อนี้จะมีเตยพร้อมนะครับพี่น้องเตยเอิญพี่เอิญน้องนะครับผมในช่วงแรกนะครับผมจะมีทีมศิลปินพระเอกนางเอกนะครับผมเตยนะครับผมพาพี่น้องมวนกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ตนะครับผมประมาณหนึ่งทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมจะมีกลุ่มเปิดนะครับผมเอ้ยประมาณกลุ่มเปิดเต้ยเอ็นพีเอิญน้องนะครับผมในช่วงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับผมส่วนสองทุ่มตรงนะครับผมจะเป็นในส่วนของงานโชว์เต็มรูปแบบนะครับผมหมอลำเสียงมือของนกพงศกรขึ้นนี่งานโชว์เต็มรูปแบบนะครับผมสองทุ่มแล้วพี่น้องเด้อแต่ว่ามาแต่หนึ่งทุ่มบนพี่น้องมาเตยน้ำกันก่อนพี่น้องเนาะจังเบิงช่วงงามๆโชว์สวยๆบนเวทีครับพี่น้องวันนี้การแสดงเสร็จสิ้นสุดที่ตีสองนะครับผม บ้านแพรวอยากไปเด้อจ้ามาเด้อครับผมมาเด้อ บริเวณหน้าเวทีในค่ำคืนนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมจะมีในส่วนของบูธผู้ให้การสนับสนุนหลักหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมเริ่มแรกเลยพี่น้องครับผมเต็นท์สีแดงนี่จะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที Energy Drink นะครับผมขวดละสิบบาทนะครับผมหาซื้อได้ตามร้านค้าที่มีตู้แช่แล้วก็ เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับผมสวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมถัดมาเต็นท์สีชมพูนะครับผมจะเป็นในส่วนของ สบู่น้ำฟอเล่นะครับผม <coughs> โอ้พี่น้องไอขออภัยครับผม จะเป็นในส่วนของ สบู่น้ำฟอเล่นะครับผมล็อกผิวนุ่มดูกระจ่างใสสวยเกินต้านด้วยสบู่น้ำฟอเล่ก็จะมีแชมพูนะครับผมคิวลินขจัดรังแคด้วยมือนี้ก็มีโปรโมชั่นมาจำมาแจกก่อนนะพี่น้องเด้อแล้วก็จะเป็นในส่วนของเต็นท์สีเขียวนะครับผมจะเป็นในส่วนของแจ่วบองนะครับผมบองตอของบอสนกพงศกรนะครับผมกระปุกละหนึ่งร้อยบาทกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้พี่น้องครับผมทักเพจ Facebook ร้านพ่อค้านกพงศกรได้เลยนะครับผม ที่มีเข้ากำลัง กำลังมิกอยู่พี่น้อง กำลังจะเริ่มระบบด้วยพี่น้องเนอะวันนี้จะเช็คระบบแต่เว้นหน่อยนะครับผมเพราะว่าเขาเริ่มแต่เว้นเนาะพี่น้องเนาะ